สวัสดีครับ เรามา รับชมช่างเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่จะเป็นการฉาบ รั้วแบ่งแปลงนะครับผมระหว่างบ้านนะครับผมรั้วแบ่งแปลงระหว่างบ้าน นี่ช่างเล็กขึ้นไว้รอบ รอบที่หนึ่งเนาะช่างเล็กอ่ารอบที่หนึ่งนะครับผม รอบที่หนึ่งขึ้นเสร็จปุ๊บ หมาดก็รอประมาณสองชั่วโมง ถ้าปูนหมาดแข็งตัวเซ็ตตัวดีก็ปาดด้วยสามเหลี่ยม ปาดด้วยสามเหลี่ยมนะครับผม ปรับปาดให้ได้ระดับนะครับด้วยสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ขึ้นปูนบางอีกหนึ่งรอบ นะครับแล้วก็ ขึ้นปูนบางอีกหนึ่งรอบแล้วก็ปั่นนะครับผมโอ้โห ทีมงานช่างเล็กนะครับผม เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นจารย์สุขไม่แปลกใจเลยครับเนี่ย ก็ทำงานกันอย่าง แบบ ไม่มีการ รับมาครับก็คือมาก็คือทำเลยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเนาะช่างเล็กเนาะ อ่า ใกล้ปีใหม่แล้ว เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นปีหนึ่งนี้ก็ สามสี่แสน นะครับเป็นยอดเงินนะครับผมสามสี่แสน นะครับเนี่ยพี่น้อง ฉาบทางนี้ครับผมเป็นรั้วแบ่งแปลงนะครับผม สามสี่แสนนะครับผม เงินแสนเงินแสนช่างเล็กบอกว่าแป๊บเดียวนะครับผมอ่า แต่ค่าครองชีพการใช้จ่ายก็ มันมันมีค่าใช้จ่ายเนาะช่างเล็กนะ ถ้าจำเป็นต้องกินต้องใช้นะครับ ได้เยอะก็ใช้เยอะได้น้อยก็ใช้น้อยแต่ก็ถือว่า สุดยอดครับผม นี่ครับผม ฝั่งโน้นจะเป็นอีกหนึ่งทีมงานหนึ่งนะครับฝั่งโน้นจะเป็นทีมงานของช่างอรุณนะครับผมฉาบข้างบนนะครับผม ทีมงานช่างอรุณเหมือนกันฉาบข้างบน นะครับ แต่ทางนี้จะเป็นทีมงานช่างเล็ก ฉาบด้านล่าง นะครับ ฝั่งโน้น ฝั่งพี่น้อง ฝั่งโน้นจะขึ้นปูนกันฝั่งโน้นจะเยอะหน่อยครับทีมงานเยอะหน่อยครับฝั่งโน้น โน้นครับ ฝั่งโน้นจะ เดือนหนึ่งนี้ได้เยอะมากครับฝั่งโน้นนะครับทีมงานฝั่งโน้นอืม ฝั่งนี้ช่างเล็กสวยคนเดียวนะครับ วันวันนี้ จากพื้นที่ที่ดูเนี่ย ได้ถึงหกสิบตารางไหม ไม่ถึงโอ้มันเป็นแผงใหญ่ แผงกว้างใหญ่นะครับผมไม่ถึงช่างเล็กว่าไม่ถึง แต่สามสิบนี้ยังต่ำ สามสิบตารางยังต่ำ อ๋อ โอเคครับผม พาไปรับชม ช่างเล็กฉาบปูน วันละสามสิบตารางไม่ต่ำนะครับผม สามสิบตาราง สามสิบตารางคูณร้อยเข้าไปนะครับทุกท่านตารางเม็ดละหนึ่งร้อย ตารางเม็ดละหนึ่งร้อยก็สามสิบตารางคูณหนึ่งร้อยไป ก็ สามพัน นะครับสามพันบาท ยังไม่ได้รวมหัก ค่า ไอดีซีเนาะลูกน้องเนาะลูกน้องก็จ้างเป็นวันอยู่แล้วนะครับผม ลูกน้องช่างเล็กก็จ้างเป็นวันอยู่แล้วถ้าเกิดวันนี้ได้ โดยคร่าวๆสามสิบตาราง ก็สามพันกว่าก็หักลูกน้องก็ จะมีกำไรอยู่ครับมีกำไรนะครับผม สุดยอดเลยครับผมโอ้โห ช่างเล็กก็ผสมหม้อนะครับ นี่ครับ ยอดเลยพี่น้อง ทำความสะอาดคลีน นะครับ สุดยอดเลยพี่น้อง เรามารับชม ทีมงานช่างเล็ก นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเป็นช่วงๆเอานะครับผมเพราะว่าจารย์สุข ไม่ค่อยมีเวลามารีวิวเพราะว่าต้องมา ดูตอน ช่างเล็ก ขึ้นเที่ยวสองแล้วก็ ปั่นฟองลงฟองอีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ